You said never let me go. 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 You said.
สวัสดีครับวันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้วันที่ 19 วันลอยกระทงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่คุณลูกค้าได้มาออกรถ ลองแนะนำตัวหน่อยครับผม
<chuckles> สวัสดีค่ะ ชื่ออันค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับ รู้จักเสน่ห์รถบ้านได้ยังไงครับ
ติดตามในเพจเฟซบุ๊กค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้บ้านของคุณพ่อ
อยู่ใกล้บ้านครับ
ใช่
แล้วเป็นไงครับ
<chuckles>
บรรยากาศที่นี่
ก็ ดีค่ะ
ฮะแล้วก็รถเยอะรถสวย
รถเยอะรถสวยใช่
ประทับใจไหมครับที่ออกคันนี้
<chuckles>
Ford Everest คันนี้
ประทับใจมากค่ะออกง่ายมากไม่กี่วัน
ออกง่ายไหมครับ และการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับ
ไม่ยุ่งยากเลย
อ๋อ โอเคครับวันนี้
<chuckles>
ก็คนนี้การันตีได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าติดตามจากเพจเสน่ห์รถบ้านนะครับรถสวยตรงใจไมล์แท้แล้วก็ได้รับรถที่ถูกใจใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
ถูกใจประทับใจ
<chuckles>
ถ้าเกิดมีคนจากสนใจรถแบบนี้จะแนะนำไหมครับ
แนะนำค่ะ <chuckles>
แนะนำนะครับโอเคครับ วันนี้ก็โอเคครับผม เดี๋ยวขอส่งมอบรถกับลูกค้าก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
<chuckles>
There's no time to be scared.